สบายดีพี่น้องวันยุดผักเวียผักงานก็นหาเลาะหา,หาหดินมองดินมองเที่ยวที่มันตื่นตาตื่นใจเลยพี่น้องเพื่อชฉยมันเห็ดไห้ชีวิตบ่นาเบื่อมากเกินไปพี่น้องมือนี่หอยกับมอยู่มะพรพ่อไดโนเสาร์พี่น้องอยู่สมุดรประการนี่มีแต่ไดโนเสาร์นี่มันเห็ดขึ้นมาแบบโอ้คือของแท่แห้ง คือในหนังเลยมีเก็ตมีลายมีมือมีแขวอะ่ะคือของแท้เลยคือในหนังเลยพี่น้องอันนี้อยู่สมุทรปราการนี่ยูนาหอชมวิวเมืองสมุทรปราการแต่เพิ่นก็สีมีรลดไฟไอายน้าจอดโซน้ำฮูา้าเป็นยังใส่งานได้บ่เดี๋ยวเขาไปเบิ่งภายในกันช่วงนี้เพิ่นให้เขาฟี่าซัน่นพี่น้องนี่ไฟในก็นทิยางขงมังสี่เลย ย่างเขามา้าทางในไม่ไดมีเลยแอร์เย็นเจี๊ยบพี่น้องผู้ใดเฮ็ดงานอยู่แถวสมุทรปราการกับบัดินได้หอชมวิวสมุทรปราการเนี่ยย่างเขาม้าทางในเขาจะมาขึ้นลิฟต์พี่น้องช่วงนีเน้เปิดให้ขึ้นได้แค่สั้นยี่สิบสามยี่สิบห้าเพิ่นกำลังปะปรุงอยู่นะกำลังตบแต่งปะปรุงอยู่นี่แล้วก็ขึ้นมาหอดสั้นยี่สิบสามได้พี่น้องแอร์เย็นเจี๊ยบ ภูอยู่ใกล้แถวนี้ก็บผ้าผูดเศดผูดสาวมาดินได้ผ้าลูกผ้าเมียมาดินได้พี่น้องนี่ออกมาทางในโอ้สวยงามนี่ถึกใจแห้งนางนี่บนเสื้อว่าข้นมาแ่้วมันสิสวยงามขนาดนี้พี่น้องนี่เขาซองพานกระจกลงไปนี่ผู้พ้นกระสิมากัน พาลูกพาหลานมานั่งดินพี่น้องแอร์เย็นเย็นมาได้เสียเงินเสียคำเอ้ยมันมีกล้องให้ซองนะนี่หยอดไปเลยสิบบาทเดี๋ยวลองซองกล้องมึงพี่น้องซองไปทั้งพูน่ะไปทั้งซองมึงเฮือสิเห็นพี่น้องซองไปตอนแรกตกใจพี่น้องเอออย่างว่านํามาอยู่ใกล้ๆตาเลยไ่เห็นเหือไลมันซูมเข้ามาใกล้แห้งพี่น้องนี่ยอดไปสิบบาท จองไว้ประมาณนาทีสองนาทีนี่จองลงไปก็สิเห็นโอ้รถน,น้อยๆคนน,น้อยๆพี่นอ้องสั้นยี่สิบสามเนี่ยใบตองปุ่นเห็นแม่น้ามแม่น้ามโอ้มาเบังม,ม,มากลางคื่นนะสิงามกว่านี้พี่นอ้องนี่กล้องมันก็บังเป็นมีตัวเดียวมีหลายตัวบันยอยากจองนี่จองลงไปทางนี้ก็สิเห็น,หนสะพาน รถไฟฟ้าแหลนอยู่ข้าง,างล,างปปลา่างพี่น้องโตเข่าทาแห้งช่วงนี่นี่นะช่วงเดือนทุกสภาพนี่นะนาดินได้เข่าส้มพี่เขามากกันยางเขาได้ข้างล่างกันมี่ลูกปั่นไดนุ่งเสาหลายโตอยู่พี่น้องนี่เห็นรถไฟฟ้าแดดมาเบิ่งวิวท้งทึงโอ้ยบรรยากาศสวยงามแห้ง หอชมวิวเมืองสมุทรปราการนี่ย่างเบงย่างส้มในแบบส6 0รอยิองศาเลยพี่น้องโอเคคลิปนี้ก็จบสำเนาแล้พี่น้อง